ศูนย์เกษตรเจียไต๋นะครับก็ตั้งมาตามเจตนารมณ์ของเจียไต๋เลยครับจากชาวนา
อืม
นะครับสู่การเป็นชาวนามืออาชีพ
พอเวลามาปรึกษาที่เนี่ยเหมือนกับว่ามีนักวิชาหรือมีเพื่อนคอยช่วยเหลือในการทำการเกษตรแต่ละระยะระยะจนประสบความสำเร็จ
ครับ ระยะเลย ใช่ครับ
เจียไต๋นี่ทำทุกอย่างเลยไหมฮะ
ก็พยายามทำทุกอย่างให้แบบทำให้ชีวิตเกษตรกรง่ายขึ้นถ้าไม่มีเกษตรกรก็ไม่มีเจียไต๋
ครับ ทุกคนฮะวันนี้ผมพาทุกคนมาที่นี่ฮะเจียไต๋ เอ็กซ์พีเรียนซ์ นะครับซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นทำเกษตรรวมไปถึงใครที่เป็นเกษตรกรอยู่แล้วแต่อยาก upskill อยากมีรายได้เพิ่มในการทำการเกษตรโอ้โหที่นี่ตอบโจทย์กับทุกคนนะฮะและที่สำคัญนะฮะที่นี่เขาสามารถเปลี่ยนเกษตรกรไทยจากธรรมดาเนี่ยให้เป็นเกษตรกรเป็นแบบมืออาชีพอีกด้วยโอ้โหเอาเป็นว่าน่าสนใจมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าเพราะว่าผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยมาเหมือนกันน่าสนใจจริงๆไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเอาละฮะเข้ามาด้านในศูนย์เกษตรเจียไต๋ครับนี่ต้องมาเจอคนที่จะให้ความรู้เราอยู่ตรงนี้ฮะคุณวาฮะอ้าวสวัสดีครับแหมยืนรออยู่ตรงนี้เลยเอางี้เดี๋ยวเมื่อกี้บอกเพื่อนๆไปว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกับการทำเกษตรที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นเป็นยังไงฮะคุณคุณวา
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ใช่ ก็จริงๆตัวศูนย์เกษตรเจียไต๋นะครับก็ตั้งมาตามเจตนารมณ์ของเจียไต๋เลยครับในการที่จะยกระดับเกษตรกรนะครับจากชาวนานะครับสู่การเป็นชาวนามืออาชีพ
ครับ อือฮึ อืม
ซึ่งเราเองเรามีบันไดสามขั้นจริงๆตามข้างหลังนี้เลยครับนาดี
ครับผม อ๋อ
ฐานะดีแล้วก็มีชีวิตที่ดี
ไม่ใช่ชาวนายุคเก่าอีกต่อไป
ใช่ครับ
นะสามารถแบบว่าสร้างอาชีพเพิ่มรายได้แล้วก็ยกระดับและต่อยอดไปให้ลูกหลานได้อีกด้วย
ถูกต้อง
โอ้โหถ้าสมมติว่าคนที่เข้ามาหรือมาศึกษาที่เนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างฮะ
คือในนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นการบริการและกันระหว่างองค์ความรู้นะครับสินค้าบริการออกมาเป็นการบริหารจัดการการทำนาเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะทำนาได้อย่างเป็นมืออาชีพมากขึ้นลดต้นทุนนะครับเพิ่มรายได้เพิ่มคุณภาพของข้าวขึ้นมานะครับแล้วก็มีการใช้ข้อมูลมาบริหารจัดการนาข้าวอย่างเป็นมืออาชีพมากขึ้น
ครับ อือฮึ ครับผม ครับผม ครับ ฮะ ครับผม ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอยากเห็น
ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนที่สองครับเป็นโซนที่เหมือนเขาเรียกว่าเราพยายามที่จะทำความรู้จักผู้ที่มาเยี่ยมชมนะครับว่าว่าเขาจะมาในฐานะอะไรในตำแหน่งอาชีพอะไรนะครับก็เดี๋ยวให้ทางน้องกั้งเนี่ยพาร่วมกิจกรรมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญร่วมกิจกรรมสักนิดนึงนะครับ
ครับผม อืม ครับผม ครับผม ครับเดี๋ยวผมคุยกับน้องข้างดีกว่าไม่คุยกับคุณดีกว่า
น้อง
แซวแซวแซวโอเคคุณก้างครับคือเข้ามาตรงนี้เราจะต้องมาเริ่มอะไรยังไงฮะ
ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดลงทะเบียนค่ะ จะให้ผู้เข้าชมทุกท่านนะคะ ได้เลือกอาชีพของตนเองค่ะโดยจะเป็นการเลือกผ่านหยิบการหยิบสายคล้องคอค่ะ
ครับ ครับอยากเป็นตำรวจได้ไหมครับ
โอ้ยไม่มีนะสิคะ
ตำรวจไม่มีไม่มีอ๋ออย่าหยอกหยอกหยอกโอเคงั้นผมเป็นเกษตรกรดีกว่านะฮะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหยิบได้เลยค่ะ
สีเขียวนะ อันนี้ก็จะมีบอกหมดเลยนะมีชื่อมีอะไรเขียนมีเบอร์โทรมีตำบลมีที่อยู่ปัญหาที่พบกับสิ่งที่คาดหวัง
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
จากนี้เราก็จะหยิบปัญหาที่พบค่ะ เป็นปัญหาที่คุ้นแต่ไม่ควรต้องชินนะคะเป็นปัญหาที่เจอบ่อยๆ
ครับผม
แต่คนส่วนมากก็มักจะชินและคิดว่าไม่เป็นอะไรแต่จริงๆแล้วมันไม่ควรเลยค่ะ
ครับผม ครับผมจริงผมก็เจอทั้งหมดนะฮะแต่ที่เจอเป็นประจำแล้วก็เจอทุกวันเนี่ยก็คงต้องเป็นเรื่องนี้นะเพราะว่าร้อนมากเลยตอนนี้ ไม่มีเลยฮะเรื่องของการเงิน
ได้ค่ะ
อ่าผมผมขอเป็นการเงินแล้วกัน
การเงินเดี๋ยวเลือกหยิบสติกเกอร์แล้วก็ติดได้เลยค่ะ
พี่สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งแต่ว่าให้เรียงลำดับความสำคัญนิด
ครับผม อ๋อ
ใช่
หนึ่ง
โอเค
ค่ะ
สักหนึ่งถึงสามแล้วกันอ่ะ
โอเคงั้นก่อนทำการเกษตรสิ่งสำคัญก็คือต้องมีเงินทุน
ได้ค่ะ เงิน
เงินทุนครับ
นะผมผมเอาเงินทุนก่อนเลยแล้วกันก่อนทำเนี่ยผมต้องมีความรู้
อ่
อ่า
เอาความรู้
า
เลือกหยิบได้เลยค่ะ
ความรู้เลยครับ
ครับผมยังไงต่อครับ
เมื่อเราเลือกสติกเกอร์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปสถานีถัดไปนะคะ
ครับผม
หน้าจอที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นความสำเร็จของพี่น้องชาวบางน้ำเปรี้ยวค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ท่าน ห้า ตำบลนะคะจะเป็นการทำงานร่วมกับเกษตรกรค่ะชาวนานะคะ
ครับ อือฮึ
ร่วมกับที่ปรึกษาเกษตรค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาพบกับที่ปรึกษาเกษตรนะคะ ที่จะให้ข้อมูลในด้านนี้ค่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่แท็บนะคะ
ครับผม สวัสดีครับพี่แท็บครับที่ปรึกษาเกษตรฮะนี่โอเคแท็บยังไงต่อครับพี่ตรงนี้
ได้ครับ สวัสดีครับพี่เอ็กซ์สำหรับตรงนี้นะครับ เป็นเกษตรกร ห้า รายที่เป็นชาวนามืออาชีพ
ครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ตัวผมเองที่ปรึกษาเกษตรและก็นักเกษตรนะครับ ได้รับโอกาสลงพื้นที่ไปออกแบบวางแผนการจัดการการเพาะปลูก
อืม ครับผม
และทำนาร่วมกันตลอดฤดูนาปังที่ผ่านมาจึงสามารถถอดสูตรความสำเร็จคำว่านาดีที่บางน้ำเปรี้ยวได้ครับพี่เอ็กซ์
ครับ โอเค
ครับ พี่เอ็กซ์ทราบไหมครับ ข้อมูลชุดนี้จะเป็นปัจจัยที่สำคัญ ที่ทำให้อาชีพชาวนาเนี่ยก้าวเข้าสู่ชาวนามืออาชีพได้
ครับ
เนื่องจากมีการจดบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อนำมาวิเคราะห์ปรับปรุงแก้ไขในฤดูกาลถัดไปนะครับ
ครับต่อไปไปต่ออ้าวยังอยู่นี่ครับผมโอเคครับหลังจากนั้น
ค่ะ เมื่อเราคุยแล้วก็พบปัญหาต่างๆที่พี่แท็บได้เล่ามาแล้วนะคะ
ครับ
ในโซนนี้ค่ะจะเป็นเลือกสิ่งที่คาดหวังในวันนี้ค่ะ ที่มาศูนย์นี้อยากได้อะไรบ้าง
มีตัวเลือกหลากหลายนะสำหรับใครที่แบบว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องไหนหรือมีแบบว่าอยากแก้ปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้พี่ต้นฮะผมมีเรื่องมาปรึกษาครับพี่อยากจะปลูกข้าวอยากจะมีรายได้เพิ่มตอนนี้คือทำนาแล้วก็ได้เงินอยู่แค่ไม่กี่บาทเองอะอยากมี
ใช่ค่ะ
ครับ
รายได้เพิ่มต้องทำไงครับพี่
โอเคครับมาถูกทางแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับทางด้านนี้ว่าเอ้ยที่บอกว่าเข้าไปตั้งแต่วันแรกไปทำอะไรบ้าง
ครับผม อ่ะ มาดูตัวอย่าง ครับผม
นะครับวันแรกอย่างที่บอกนะครับเราต้องไปสำรวจก่อนนะครับว่าแปลงเป็นยังไงเฮ้ยเรื่องน้ำหรือว่าพื้นที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยการคุมน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องผลผลผลิต
ครับ โอเคครับพี่
อ่าเพราะถ้านาเขินหรือว่านาที่เขาเรียกลุ่มนะครับการใส่น้ำไม่เท่ากันเนี่ยกลายเป็นว่าผลผลิตของข้าวเนี่ยจะลดลงเพราะหญ้าครับ
อือฮึ ครับผม อ่าตาม step เลยครับอ่า
ตาม step เลยนะครับแล้วก็ภาษาชาวนาเรียกย่ำเทือก
ยำเชือกครับผม
อ่าเสร็จปุ๊บลูบเทือกนะครับแล้วก็ชักล่องอ่ะอันนี้เขาเรียก
โอ้โห
stage เตรียมแปลงเสร็จแล้วนะครับเป็นในเรื่องของการเพาะปลูกแล้ว
ครับผม เข้าใจแล้วผมว่าก็คือพอเวลามาปรึกษาที่เนี่ยเหมือนกับว่ามีนักวิชาหรือมีเพื่อนคอยช่วยเหลือในการทำการเกษตรแต่ละระยะระยะจนประสบความสำเร็จ
นะครับ ครับ ระยะเลย ใช่ครับเราจะมีการปรึกษา
ฮะ
โดยตลอดนะครับมันก็เลยเป็นพันธกิจของทางเราที่ทางผู้บริหารได้ไว้ไว้ว่าเราจะพัฒนานะจากอาชีพชาวนานะครับไปสู่ชาวนามืออาชีพครับ
ครับ สุดยอดเลยครับผมไปเดี๋ยวพี่ต้นไปบ้านผมครับไปทำให้ผมหน่อย
ขอบคุณมากครับ ไป <laughs> มีนาใช่ไหม
มีนา
โอเคก็ไปไปครับ
โอเคฮะนี่ฮะเสร็จเรียบร้อยคุณวาผมทำภารกิจเดินขอความรู้พี่ๆเขาจนเสร็จสิ้นแล้วก็ได้นี้มาเสร็จแล้ว
ครับ ครับมืออาชีพหรือยังครับ
ครับผมอาชีพแล้วฮะ
อยากทำนาแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
โอเค อยากทำนาแล้วตอนนี้คือมือสั่นนะฮะ เซียนมาก โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วฮะคุณวายังไงต่อฮะ
อ่ะตอนนี้มีการประเมินเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวสุดท้ายตรงนี้ครับอยากจะรบกวนทางพี่เอกก็ช่วยประเมินความพึงพอใจหน่อยครับจุดหย่อนบัตรคืนเลือกได้สามเลยครับอยากกลับมาอีกไหมเฉยๆหรืออยากบอกต่อชวนเพื่อนๆสื่อมวลชนต่างๆหรือว่าแวดวงด้วยครับ
ครับผม อ่า อ่า ครับ ครับผมอยากกลับมาอีกครับอ๋อไม่ใช่อันนี้ อันนี้ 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 อันนี้ก็คืออยากกลับมาอีกครับ หยอดตรงนี้ได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม โอเค เสร็จปั๊บ
อ่า
โอเค ก็สามารถมาทำกิจกรรมแบบนี้ได้นะฮะ
ใช่ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เอาละฮะขึ้นมาบริเวณชั้นสองตรงนี้ที่เราเห็นคืออะไรครับคุณวา
ห้องนี้เป็นห้องที่เราสามารถดูตัวแปลงก็ได้อีกอันนึงห้องนี้สามารถเป็นพื้นที่ในการอบรมของเจียไต๋อะคาเดมี่นะครับ
ครับ ครับผม
เราเองเรามีสี่หลักสูตรนะครับสี่หลักสูตรตรงนี้ปัจจุบันฟรีนะครับ
ฮะ ครับผม
ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนกรกฎาคมเลยคนที่ลงทะเบียนมาเรียนในช่วงเวลานี้เราไปกันฟรีทั้งหมดนะครับ
เฮ้ยฟรีเหรอ
ถูกต้องครับฟรี
ผมลงตอนนี้เลยได้ไหมฮะ
ลงทะเบียนได้เลยครับเดี๋ยวกรอก
โอ้โห
คิว อาร์โค้ดได้เลยครับ
ก็คือเรียนฟรีเลย
ใช่สี่หลักสูตรนะครับหลักสูตรแรกจะเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับแค่ประมาณสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงเท่านี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่มารู้จักเทคโนโลยีการเกษตรนะครับว่า
ครับผม
เจียไต๋พร้อมกับ เอ็กซ์ เอ ที Thailand เนี่ยมีอะไรที่จะส่งมอบบ้าง
ครับผม หลักสูตรที่สองฮะยังไงฮะ
หลักสูตรที่สองครับเป็นการเข้าใจการทำนาแบบฉบับเจียไต๋ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการนาข้าวนี่แหละครับว่า
ครับ อืม
เราเหมือนเรา intro ก่อนว่าไอ้ที่เราพูดว่าการบริหารจัดการหรือการวางแผนการเพาะปลูกเนี่ยมันคืออะไรก็จะเป็นเวลาสั้นๆแค่ประมาณสามชั่วโมงให้รู้เรื่องของหลักการวิธีการว่าเราต้องทำอะไรบ้างต้นทุนข้อมูลการจัดการแปลงต่างๆส่วนหลักสูตรที่สามเนี่ยเป็นหลักสูตรเฉพาะของนักบินนะครับก็สำหรับคนที่สนใจออกโดรนเพื่อไปใช้ในนาตัวเองก็ตามหรือจะซื้อไปเป็นมืออาชีพก็ตามเนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรที่เราอบรมอันนี้ใช้เวลาสามวัน
ครับผม ครับ ครับ ครับผม อ่ะฮะ สามวัน
สามวันถูกต้องสอนตั้งแต่เรื่องของกฎหมายนะครับหลักการบินโดรนเบื้องต้น
ครับ ฮะ
ไปจนถึงจับมือทำภาคปฏิบัติ
ครับผม
บินได้ออกไปรับงานได้เป็นมืออาชีพได้เลย้ต้อง
โอ สามวันแล้วคุณสามารถเอาไป จัดการในพื้นที่ของตัวเองได้แล้วก็สิ่งสำคัญสามารถสร้างรายได้ได้ด้วย
ถูกต้อง ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายครับเราเรียกว่าทีมบินเจียไต๋
สุดท้ายฮะ ครับผม
คนที่เขามีโดรนอยู่แล้วเนี่ยลูกค้าเขาคือเกษตรกร
อือฮึ
แต่ถ้าเราคบกับเจียไต๋เนี่ยเจียไต๋ไม่ได้มีแค่โดรนเรามีเรื่องของตัวปุ๋ยผลิตภัณฑ์อารักขาพืชที่เราเอาองค์ความรู้สินค้าและบริการเนี่ยไปให้บริการกับเกษตรกรครับ
ครับ ครับผม เรียกได้ว่าสี่คอร์สนี่คือถ้ามาเรียนนี่คือจบครบเลยติดต่อหรืออยากไปสนใจมาอยากขอเรียนนี่ได้ยังไงนะฮะ
จริงๆตรงนี้สามารถติดต่อเข้ามาที่ศูนย์เกษตรเจียไต๋ได้เลยครับก็เปิดบริการนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา
ครับ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ครับผมก็ไม่ได้มีแต่บริเวณที่เป็นด้านบนที่ให้ความรู้เนาะบริเวณด้านนอกก็มีพื้นที่ปฏิบัติจริงด้วยก็สามารถลงไปทำแล้วก็ไปเรียนรู้ในจุดอื่นๆต่างๆได้งั้นเดี๋ยวให้คุณวาพาไปดูด้านล่างหน่อยได้ไหมฮะ
ใช่ครับได้เลยครับ
เห็นแล้วว้าวมากเลยอยากเห็นมากเลยตอนนี้คือระหว่างที่เราถ่ายทำก็จะมีคนมาดูงานบ้างมาทำคลิปทำอะไรบ้างเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหก็ต้องบอกเลยเป็นอีกหนึ่งศูนย์เรียนรู้ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเข้ามาค้นหาแล้วก็มาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองน่าสนใจมากๆครับผมโอเคครับไป
ใช่ครับ เรียนเชิญครับ
มาถึงโซนด้านนอกครับคุณวาโซนด้านนอกนี้แบ่งเป็นยังไงอะครับ
ครับ อาคารที่เห็นเด่นชัดสีแดงเนี่ยครับเป็นศูนย์บริการนะครับมาตรฐานของ
อือฮึ
เอ็กซ์ เอ จี Thailand เป็นศูนย์ให้บริการเรื่องของตัวโดรนนะครับ
ใครที่มีปัญหาเรื่องโดรนก็สามารถมาเช็คที่ศูนย์บริการนี้ได้
ใช่ครับ เป็นศูนย์แห่งแรกนอกประเทศจีนเนี่ยที่ได้รับมาตรฐานนะครับ ก็เป็นที่แรกในโลกเลยนะครับ
อ่าครับ
ซึ่งภายในบริเวณตรงนี้ครับก็จะเป็นศูนย์ให้บริการที่เรามีการซ่อมโดรนนะครับ
ครับผม
เราสามารถซ่อมโดรนได้พร้อมกันทีนึงอ่ะสองโดรนเป็นอย่างน้อยเลยนะครับ
อ่าก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบว่าอะไรอะไรอะไรจะไม่พอก็คือที่นี่ครบหมดเลย
ไม่ต้องกลัวเลยใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
รอนานนะฮะรอนานฮะเวลามาซ่อม
ปกติเราจะมีเลเวลครับ เป็นเขาเรียกว่าเลเวลการให้บริการ ถ้าสมมติว่าเจ็บน้อย
ครับผม
เสียน้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง
อ่า
นะครับแต่ถ้าสมมุติระดับกลางอาจจะต้องมีการวิเคราะห์ต้องมีการเปลี่ยนอะไรเช็คนิดนึงเนี่ยประมาณไม่เกิน
ครับ อือฮึ
สาม ชั่วโมง
ครับผม
เว้นแต่เคสหนักๆเลยที่แบบว่าโดรนเกิดอุบัติเหตุแล้วตกมา แล้วบางทีมันต้องมีการส่งเขาเรียกว่า flight log นะครับหรือข้อมูลของการบินเนี่ยเพื่อวิเคราะห์เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณไม่เกิน
ครับ
เจ็ด วันนะครับ หรืออาจจะมีระยะเวลาในการรออะไรนิดนึงก็จะเป็นเคสหนักเลย
ครับผม
นะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงไม่เกินนะครับ หรือสามารถทำจบได้ภายใน หนึ่ง วันหรือถ้าใช้เวลานานเราจะมีโดรนสำรอง
ผมว่าไม่นานนะ ครับ
เราจะมีโดรน demo เพื่อให้ลูกค้าสามารถไปบินรับงานได้ก่อน เพราะว่าคือนักบินโด้รนเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่ารับจ้างแล้วกัน
โอ ครับผม
เขากำลังอยู่หน้านา ถึงเวลามีปัญหาปุ๊บต้องรีบยกมา
ฮะ ฮะ
แล้วถ้าเกิดเขากลับไปทำงานของลูกค้าไม่ทันเนี่ยเขาก็เสียหาย ฉะนั้นก็จะมีโดรนเปลี่ยน spare ให้เขาไปใช้ได้เลย
เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอครับแล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมฮะ
ใช่ครับ เอาไม่มีครับ
ไม่มีเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะใครจะไปคิดว่าเอาโดรนมาซ่อมแล้วคุณสามารถเอาโดรนอีกตัวหนึ่งไปทำอาชีพไปทำรายได้ได้ต่ออีก
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหนี่
ซึ่งอย่างโซนบริเวณตรงนี้นะครับเราเองเราก็มีทีมงานมีช่างอุปกรณ์พร้อมอ่าดูตรงอะไหล่นิดนึงครับ
ครับ ขอดูหน่อยได้ไหม
เป็นตัวอย่างชิ้นส่วนอะไหล่ของโดรนหนึ่งตัวนะครับ
ครับผม
อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่เป็นตัวอย่างที่เราสามารถดึงมาโชว์ได้
นะฮะ ทีมช่างอะไรก็ standby อยู่ตรงนี้นี่อุปกรณ์อุปกรณ์พร้อมหมด
ถูกต้อง ถูกต้องครับจะมีประมาณหนึ่งถึงสอง คนครับ
ครับผมแล้วผมเป็นเกษตรกรมือใหม่อยากแบบว่าเฮ้ยเข้ามาผมไม่มีโดรนแต่ผมอยากมาแบบมาขอดูการบินโดรนมาอยากเรียนอยากทดสอบการบินโดรนที่สามารถทำได้ไหม
ครับ ต้องบอกว่าสามารถทำได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องเป็นการจองคิวล่วงหน้า แล้วเราก็จะโทรไป confirm ก็สามารถเข้ามาได้
อย่างที่บอกว่าที่นี่เขามีครบทุกอย่างจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการปลูกนะรวมไปถึงเรื่องของนวัตกรรมที่นำโดรนมาใช้ในการทำการเกษตรอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือเรื่องของ
โรงเรือนอัจฉริยะครับ
ระบบสมาร์ทฟาร์มนั่นเองไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ครับถูกต้อง เรามีกิจกรรมในการปลูกผักสลัดเนี่ยทุกเดือนนะครับ
ครับ
ก็จะวนรอบเลยต้นเดือนเราปลูก ปลายเดือนเราตัด
อือฮึ
เพราะว่าตัวสลัดเนี่ยมีการเพาะกล้ามาก่อนล่วงหน้า สิบห้า วันอยู่แล้วนะครับซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยตัวโครงสร้างโรงเรือนจะเป็นตัว
ครับผม
P-Galvanize ที่มีความแข็งแรงทนทาน
ครับ
ก็จริงๆอายุอย่างน้อยคือ ห้าถึงสิบ ปี สามารถอยู่ได้เลยนะครับตัวพลาสติกที่คลุมแปลงตัวนี้ครับ
ครับ
มันจะมีเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการกระจายแสง คือตรงนี้มันช่วยให้ไม่เกิดหยดน้ำ เวลามันเกิดหยดน้ำแล้วมันหยดลงมาเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของโรคพืชในโรงเรือน นอกจากนั้นความสะดวกสบายก็คือเรื่องของระบบ ไอ โอ ที
ครับผม
ที่เราเองมีเซ็นเซอร์ในการวัด อุณหภูมินะครับความชื้นแล้วก็เรื่องของค่าแสงต่างๆเนี่ยถ้ามันร้อนตัวสแลนเนี่ยเราก็สามารถเซตค่ามันได้ให้มันพรางแสงอัตโนมัติ หรือเราจะตั้งเป็นเวลา timer ก็ได้ หรือตัวระบบหมอกเนี่ยครับถ้ามันตรวจจับว่าอุณหภูมิมันเกิน สี่สิบ องศา มันก็จะพ่นออกมาเพื่อระบายความร้อน หรืออาจจะตั้งเป็น timer ช่วงประมาณช่วงบ่ายเนี่ยให้มันพ่นหมอกสักประมาณรอบละประมาณ สิบ นาทีอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำได้ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยครับเป็นระบบน้ำอัจฉริยะของ เอ็กซ์ เอ จี ที่เป็นระบบวาล์วนะครับ
อืม ครับผม
มันจะมีระบบวาล์วในเรื่องของการให้น้ำกับเรื่องของระบบในการให้ปุ๋ย
ครับ
ตัวผักสลัดนะครับที่อยู่ในโรงเรียนสามารถให้ปุ๋ยทางน้ำได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นถังในการ
อ๋อ
ผสมปุ๋ยน้ำจะเป็น liquid fertilizer ที่เราสามารถให้ปุ๋ยไปพร้อมกับการให้น้ำได้เลย
ครับผม
ตัวระบบน้ำมันก็จะมาถึงตัวโรงเรือนนะครับเป็นระบบน้ำหยด
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นท่อที่เราเห็นเลยครับเป็นระบบน้ำหยด
อืม
ก็จะให้น้ำเป็นช่วงเวลาเช้าและเย็นของทุกๆวันนะครับ
ครับผม
อีกอันหนึ่งตัวกล้อง
ครับ
Field Camera เรามี
ครับผม
สอง ตัวติดตั้งนะครับเพื่อมองลงมาในแปลงเราสามารถดูผ่านมือถือได้เลยเดี๋ยวนี้เหมือนกล้อง
อะฮะ ครับผม
ซี ซี ที วี สมัยนี้สามารถมองเห็นได้เลยว่าต้นพืชเป็นอะไรโอเคไหมพายุมาแล้วมันยังอยู่ดีไหมอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผมอา ก็สะดวกสบายนะ แล้วก็เป็นเหมาะกับยุคใหม่ในการทำการเกษตรจริงๆฮะสำหรับโรงเรือนนี้
ใช่ครับ
เอ๊ะคุณวาครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาเรียนรู้ที่นี่หรือไม่ได้เข้ามาที่นี่แล้วสนใจจะไปติดตามหรือไปดูได้ที่ไหนยังไงฮะ
ตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องของโรงเรือนเนี่ยครับสามารถติดตามผ่านเพจ
ครับ
Farmino Thailand ได้เลยครับใน Facebook
ไม่ไม่ตัดไร่ข้างบนเหรอฮะ เอาโคนเลยเหรอฮะ
นี่ครับตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
แม่น ตัดทีละใบ
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
เอาไปเป็นต้นเลยครับ
สี่สิบห้าวัน
น่ากินมาก
โอ้น่ากินมาก ชนครับพี่ ชนผัก ชนผัก เขาบอกว่าผักสดต้องคู่กับคนหล่อ ลองชิมให้ดูก่อนฮะ
อ่ะ
โอเคไหมฮะ อร่อยไหมฮะ
โอเคครับ
โอเค ต่อไปผมบ้างนะ กินเลยนะ
<laughs>
อืม พี่ครับ ดี
ขาดน้ำสลัดครับตอนนี้ชิมผักสลัดไหมครับ
แต่พี่ตัดให้พี่คนสวยก่อนครับ พี่คนสวย
อ่ะเดี๋ยวอดีตตะกร้าหนึ่งอ่ะมา
มาเดี๋ยวมีอีกหนึ่งท่านมาร่วมชิมกับเรา พี่คนสวยครับ เชิญทานครับ อืม
อันนี้ไม่ต้องล้างเลยเหรอ
ไม่ต้องล้างครับ ของเขาคุณภาพอยู่แล้ว ของดี มีประโยชน์ เป็นไง อร่อยไหมฮะ
อร่อยกรอบมาก
อือยังไม่ทันเคี้ยวเลยแคลฮะ
อันนี้แคลปะ
เคล
เป็นเคลครับ
เคี้ยวแล้วจะกลืนแล้วเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้แอบเดินมาเห็นจุดนี้ชอบมากๆเลยคุณวาอันนี้คือรถอะไรยังไงฮะ
ครับผม อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการจำลองคอนเซปต์รถของนักบินโดรนมืออาชีพครับก็คือตัวรถตัวนี้ครับมันจะมาด้วยอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกสำหรับนักบินโดรนหนึ่งเลยคือสามารถบรรทุกโดรนได้สองลำฉะนั้นนักบินโดรนบางทีก็จะมีการแบ่งโดรนลำหนึ่งตัวใหญ่ไว้หว่านข้าวไว้หว่านปุ๋ยตัวหนึ่งไว้ตัวพ่นยาเพื่อที่ให้สามารถทำงานได้พร้อมกันในพื้นที่นาแบบสองร้อยไร่สามร้อยไร่ประมาณนี้ครับมีตัวถังน้ำ
อ่า
เวลาที่เขาออกไปรับงานเนี่ยตัวนักบินโดรนเนี่ยเขาก็ต้องใช้น้ำมาเพื่อผสมซึ่งบางทีหน้างานการไปดูดน้ำจากในคลองเนี่ยบางทีมันก็ไม่สะอาดอาจจะไม่เอื้อเขาก็จะมีการพกน้ำติดเอาไว้นะครับส่วนด้านในนะครับ
ฮะ ครับผม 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 อ่าที่เราเห็นเหลืองๆนี่อ่า
ด้าน อ่าใช่ด้านในตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัวถังผสมปุ๋ย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นตัวที่มีตัวมอเตอร์ในการกวนปุ๋ยอ่ะมันก็จะมีตัวกวนอัตโนมัติ
เฮ้ยง่ายอ่ะ เอ้ยดีอ่ะ
ครับ
อ่าครับผม
ถึงเวลาเราก็แค่ลากสายมาเปิดฝาแล้วก็เติมเหมือนเวลาเติมน้ำมันรถยนต์เลยบังดงบังแดดได้นะครับมีหลอดฟงหลอดไฟ
ครับ โอ้สุดยอดเลย เจียไต๋นี่ทำทุกอย่างเลยไหมฮะ
ก็พยายามทำทุกอย่างให้แบบทำให้ชีวิตเกษตรกรง่ายขึ้นต้องบอกงี้ครับ
ครับผมเพราะว่าตั้งแต่ที่ไปดูมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วได้เข้ามาเห็นได้เข้ามาฟังเนี่ย ก็คือมันเหมือนกับว่า เราไม่ได้ทำเดินไปคนเดียวเพื่อที่จะหวังเอาอะไรอย่างเดียวมันเหมือนกับว่าไปควบคู่กับเกษตรกร
ครับ ใช่
เราได้เกษตรกรได้ ผมว่ามัน win-win หมดเลยอะแล้วก็คือแบบมันไม่ได้แบบมีใครมาเอาเปรียบกันนะครับผมว่ามัน
ใช่ครับ คือเรามองว่าเกษตรกรน่ะคือเป็น
เจ๋งครับ
partner สำคัญ
ครับ
ถ้าไม่มีเกษตรกรก็ไม่มีเจียไต๋ เราอยู่กับเกษตรกรมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วครับฉะนั้นเนี่ยคือคนที่มีพระคุณสำหรับเรา
ครับผม
เราต้องทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นครับนี่คือเจตนารมณ์เจียไต๋ครับ
ครับผม ครับผม ก็ใครสนใจก็สามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาศึกษาที่ศูนย์เกษตรเจียไต๋ได้นะครับผม
เกษตร เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลาแปดโมงเช้าถึง
ครับผม
ห้าโมงเย็นสามารถเข้ามานะครับ
ครับ
หรือถ้ามาเป็นหมู่คณะ
อือฮึ
นะครับ อยากมาเยี่ยมชมเนี่ย สามารถติดต่อเข้ามาก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับ
ครับผม ใครสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็มาเรียนรู้กับที่นี่ได้นะครับ
ได้เลย ครับ
บอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆขอบคุณ
เรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ สุดยอด ขอบคุณทุกการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เกษตรสัญจรก็ยังมีคลิปดีๆเยอะแยะอีกมากมายเลยนะครับ สามารถกดติดตามแล้วก็กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ